สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ ก็เห็นอยู่ว่าอยู่ท่ามกลางพืชผักสีเขียว แล้วก็อากาศที่ดีมากๆนะคะ วันนี้ค่ะเราพามาพบกับน้องเบสนะคะสถาปนิกหนุ่มผู้ผันตัวจากพนักงานประจำนะคะ มาทำเกษตรพอเพียงตามรอยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่นี่กำลังดังเลยค่ะ มีชื่อว่าบ้านไร่ไออรุณนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่าน้องเบสเนี่ยมีแนวคิดยังไงทำไมถึงลาออกจากงานมาทำฟาร์มแห่งนี้นะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่อยู่กับน้องเบส วิโรจน์ฉิมมีนะคะ เดี๋ยวน้องเบสจะมาเล่าให้เราฟังค่ะว่าเอ่อเขามีจุดเปลี่ยนยังไงนะคะ ที่ผันตัวจากมนุษย์เงินเดือนนะคะ มาทำเกษตรแบบนี้นะคะ อ่าน้องเบสคะ
ครับ
นิดนึงก็พี่สงสัยว่าจากการที่เป็นมนุษย์เงินเดือนน่ะค่อนข้างจะสบายมีเงินเดือนอยู่แล้วแล้วน้องเบสก็จบสถาปนิกเนาะก็น่าจะมีรายได้ที่ดีอะค่ะน้องเบสมีจุดเปลี่ยนตรงไหนที่กลับมาทำเกษตรซึ่งมันพี่ว่ามันคนละเรื่องกันเลยอะอืม
ก็ก็คือเล่าก่อนว่าเราอะโตโตเกิดแล้วก็เติบโตอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนโตนะฮะเราเห็นว่าพ่อกับแม่เราทำเกษตรมาส่งเสียเราไปเรียนมาคำพูดที่พ่อเคยพูดว่าที่เราให้เราเรียนสูงๆจนจบปริญญาเนี่ยคืออยากให้เราได้ทำงานดีๆอยู่ในห้องแอร์ไม่ไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมาตากแดดตากฝนแบบพ่ออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อมันมันคือก้องอยู่ในหูตลอดเวลาฮะคำพูดพวกนี้แล้วก็เรียนถาปัตย์มา คือคือจริงๆแล้วอะจุดเริ่มต้นของการเรียนสถาปัตย์ก็ต้องเล่าก่อนว่าเกิดขึ้นจากบ้านหลังนี้แหละฮะเพราะว่าแม่แม่แม่สร้างบ้านหลังนี้แม่เขียนแบบเองแล้วเราเห็นแบบที่แม่เขียนลงในกระดาษแล้วก็
ค่ะ อื ม ค่ะ
ช่วยกันทำกับพ่อมาเนี่ย
ค่ะ
เออเราอยากออกแบบบ้านเป็นแล้วก็เลยเลือกที่เรียนสถาปัตย์ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าไปเรียนสถาปัตย์ว่าวันหนึ่งจะจะกลับมาเขียนแบบบ้านหลังนี้ต่อให้เสร็จต่อจากคุณแม่อะไรเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเรียนไปแล้วก็จบมาแม่เขาอยากให้ทำงานที่กรุงเทพก่อน
อืมอยู่ในห้องแอร์สบายๆอะไรอย่างงี้เนาะ
เล็ก ใช่ครับ ก็ตามที่พ่อกับแม่ต้องการเราก็ก็เออก็ทำงานก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่จริงแล้วอยากกลับตั้งแต่ช่วงแรกที่ที่เรียนจบอะฮะแต่เพราะว่าพ่อพ่อเขาอยากให้ทำกับแม่อะไรเงี้ยเราก็เราก็ทำก็ทำงานอยู่ได้สามปีกว่าๆครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มคิดแล้วแหละว่าเราเรามัวทำอะไรอยู่ที่นี่นะมัวเล่นอะไรอยู่นะอะไรเงี้ยพ่อกับแม่ก็เริ่มแก่ลงทุกวันแล้วแหละประกอบด้วยแม่ไม่ค่อยสบายขึ้นอะไรเงี้ยเราก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เออถึงเวลาที่เราต้องต้องกลับแต่ว่าสิ่งแรกที่ที่ต้องขอก็คือพ่อกับแม่ว่าเราจะกลับมาบ้านนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าคือพยายามคุยจนจนเขาเข้าใจในระดับหนึ่งก็
ค่ะ
ก็ย้ายกลับมาฮะก็ขนทุกอย่างกลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะมาทำตามความฝันของตัวเองด้วยแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตที่นี่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้องเบสมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณปีกว่าใช่ไหมคะตรงนี้
หนึ่งปีกับหกเดือนครับ
หนึ่งปีหกเดือนปีครึ่งเนาะตอนนี้ก็อายุไม่ถึงสามสิบถือว่าอายุน้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ตอนกลับมายี่สิบหกครับ
อืมนะ คะแล้วคุณแม่เนี่ยที่บอกเขียนแบบเขียนอะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็เขียนด้วยความแบบ
เขียนเอง
เขียนเองอยากได้แบบไหนอะไรยังไง
แล้วเบสอะเบสอะโตมากับแบบพื้นดินพื้นทรายเราก็หยิบเศษไม้กิ่งไม้มาเขียนตรงพื้นดินว่าบ้านเราต้องเป็นอย่างนี้นะมีรูปภูเขามีนก
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เด็กๆเคยวาดกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วพอกลับมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยเราออกแบบบ้านเป็นแล้วเราเคยทำงานด้านออกแบบมาแล้วเราเคยทำงานแต่ให้คนอื่นพอเรากลับมาไอเดียทุกอย่างที่เรารวบรวมตอนนั่งทำงานตอนที่เรียนสถาปัตย์ก็ได้กลับมาใช้เห็นอะไรก็เหมือนเพิ่มไอเดียเข้าไปในพื้นที่เกษตรตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือสร้างตามที่ใจเราอยากสร้างเลยแล้ว
ใช่ใช่ครับเมื่อวันนี้เรามีอิสระแล้วเราก็ทำตามใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทราบว่าจะมีโฮมสเตย์มีอะไรพวกนี้น้องเบสก็ไม่ได้กู้ด้วยนะคะ
ใช่ครับก็คือก็คือ
อืม
plan ฝันอันเนี้ยฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่อยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็คือพยายามพยายามเขียนพยายามสเก็ตพยายามเก็บไอเดียพยายามหา image ทุกอย่าง
ค่ะ
เพื่อวันหนึ่งจะกลับมาทำ
อืม
ใช่ครับแล้ววันนี้ก็ก็ได้ลงมือทำเริ่มต้นจากบ้านหลังเนี้ยฮะคือทำต่อจากแม่บ้านหลังนี้คือบ้านเก่าที่อยู่ด้วยกันมายี่สิบปีแล้วแต่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าเขาเอาเงินให้เราไปเรียนนี่แหละฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื
แล้วก็กลับมาทำปรับปรุงสิ่งแรกที่กลับมาก็คือทาสี
ม ค่ะ
เริ่มต้นจากทาสีบ้านเก่าๆหลังนี้แล้วก็ช่วยกันทำกับพ่อก็
ค่ะ
ดี ไอ วาย กันเองนำวัสดุที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยครับ
ค่ะ
มาใช้ค่อยๆปรับค่อยๆทำไปทีละห้องทีละส่วนจนวันนี้หนึ่งปีกว่าๆก็ก็เกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วครับ
อืม ใช่ค่ะพี่ก็เห็นมีหลายมุมที่น่ารักมากๆอย่างโต๊ะตัวนี้ก็ทำเองด้วย
ครับ ทำเองทุกอย่างทำเองในบ้านนี่ทำเองกับพ่อทั้งหมดครับ
นะคะ อ่านี่นะคะก็คือประยุกต์ใช้ด้วยการเจาะนะคะแล้วก็เอาเขาเรียกกระป๋อง
ใช่ครับ ใช่กระป๋องสแตนเลสครับ
อ่าสแตนเลสนะคะมาใส่นะคะเนี่ยใส่พู่กันใส่ดินสอนะคะน่ารักอ่ะทราบว่าน้องเบสได้รางวัลด้วยจากการส่งบ้านเข้าประกวดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับไอการกลับมาทำบ้านหลังเนี้ยคือคนที่ช่วยเบสมากที่สุดคือคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เราไปเลื่อยไม้ตัดไม้อะไรกันมาเนี่ยเราเราเราเหนื่อยกันมาก
ค่ะ
รวมถึงพ่อเองก็เหนื่อยคือพ่อเขาเขาก็ดูไม่ค่อยเข้าใจว่าเรากลับมาทำอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็เบสก็ถ่ายรูปพ่อเก็บไว้ตั้งแต่วันแรกที่ที่เริ่มกันลงมือปรับปรุงบ้านหลังนี้ฮะเพื่อเพื่อวันหนึ่งคิดว่าจะทำให้รูปและก็สิ่งที่พ่อกำลังทำอยู่เนี่ยมันมีความหมายมากที่สุด
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เรากลับมาทำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมันมันมีความหมายสำหรับเขานะ
ค่ะ
แต่มันจะต้องมีอะไรที่ที่ยืนยันให้นิดนึงว่าเออเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็มีคุณค่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เลยตัดสินใจส่งบ้านเข้าไปประกวดในโปรเจกต์ Show Me Your Home ของอมรินทร์ครับของนิตยสาร
อืม
My Home แล้วก็เราเห็นว่าเออมันตรงกับของเรานะมันเป็นบ้านที่
ค่ะ ค่ะ
ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองแล้วก็สร้างขึ้นด้วยความรักก็เลยเขียนเขียนทุกอย่างทุกเรื่องราวที่กลับมาทำเนี่ยฮะตลอดตอนนั้นเจ็ดเดือนเองฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่กลับมาทำแล้วก็ส่งไปประกวดแล้วก็เขาก็เชิญขึ้นไป
อื
งานวันตัดสินแล้วก็พ่อไม่ค่อยขึ้นไปกรุงเทพอะไรเงี้ยไม่ค่อยออกจากป่าก็เลยบอกว่าเออพ่อขึ้นไปหน่อยนะแบบเพื่อลูกหน่อยนึงขึ้นไปอะไรเงี้ย
มค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไปรับรางวัล
ใช่ครับตอนนั้นยังไม่รู้ฮะแต่ว่าวันที่ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
พ่อก็ไม่ค่อยอยากไป แล้วก็ขึ้นไปก็เขาตัดสินก็ได้ชนะเลิศครับ
ค่ะ โอ
แล้วก็พาคุณพ่อขึ้นไปบนเวทีด้วย
้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือโอกาสนั้นบอกสิ่งที่ทำ แล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจช่วยทำตรงนี้บอกกับพ่อบนเวที แล้วก็ต่อหน้าคนอื่น
ค่ะ
ครับ แล้วก็ดูพ่อเขาก็ดีใจก็
อืม คุณพ่อประทับใจมากเลยสุดๆโอ้โห
ทุกคนร้องไห้กันในงานอะไรเงี้ยว่าเออสิ่งที่เราทำเอ้ยมันมีความหมายแล้ว แล้วก็มีคนเห็นคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าพ่อเปลี่ยนไป
อื
ในในว่าเออเขาภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำตรงนี้นะ
ม
แล้วก็เราก็ช่วยกันสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จากสิ่งเก่าที่เรามีแก้ไขตรงนี้ไปครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทำในส่วนของ บ้านพัก แล้วก็ส่วนบริเวณรอบบ้าน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองของบ้านน้องเบสนะคะ จะเห็นว่าวิวสวยมาก มีวิวภูเขาแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ ตอนนี้หมอกก็ค่อยๆคลายออกมาเราก็จะเห็นภูเขาชัดขึ้นนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงผักนะคะ น้องเบสปลูกอะไรบ้างคะ
เป็นผักพื้นบ้านเนี่ยครับ มีคะน้ากวางตุ้งผักโขม กุ้ยช่าย แล้วก็ผักอื่นๆ ผักสวนครัวครับ
อืม แล้วก็มีมีเขาเรียกโครงการจะขยายแปลงผักอีกป่ะคะ
ก็ใช่ครับ ก็คือทำ ทำ ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในบริเวณนี้ฮะ ส่วนตัวอาคารที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นครัว แล้วก็เป็นพื้นที่ทานข้าว แล้วก็เป็นช็อปออร์แกนิกที่ให้แม่ขายผัก
อื
แล้วก็สินค้าเกษตรอยู่ในไร่ตรงนี้ครับ
ม ค่ะ
นี่คือต้นกล้าของพลับพลึงธารนะฮะ ที่เบสเก็บเมล็ดมาเพาะในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะฮะ ก็ต้นก็เริ่มโตขึ้นแล้ว เดี๋ยวพอฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงเบสก็จะเอาต้นกล้าพวกนี้ฮะไปลงในลำธารที่กั้นฝายไว้เมื่อกี้ครับ
นอกจากผักพืชแล้วก็โฮมสเตย์สวยๆนะคะ ที่นี่ยังมีน้ำผึ้งแท้ด้วยนะคะ นี่น้องเบสก็ทำฉลากอะไรเองแล้วก็ตัวนี้ก็คือทำจากไม้อะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ ไม้ระกำครับ
ค่ะ เดี๋ยวพูดเรื่องดีไซน์นิดนึงว่ามีไอเดียอะไรทำไมถึงต้องทำเป็นแบบมีลายแบบนี้ด้วยนะคะ
ฮะ อ๋อฮะ อันนี้เป็นสินค้าเกษตรอีกชิ้นหนึ่งที่ไร่ครับ เป็นสิ่งเล็กๆ จากในไร่ด้วยหัวใจถึงมือคุณนะฮะ ก็ตั้งไว้ก็คือทุกอย่างแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ คำพูดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างคือเบสทำ ทำขึ้นมาเองแล้วก็เขียนเองเป็นงาน ดี ไอ วาย ทั้งหมด แล้วก็ อย่างอย่างผึ้งเนี่ยฮะ เริ่มเลี้ยงผึ้งกันกับพ่อคือนำเศษไม้เหลือจากการทำบ้านเนี่ยไปทำกล่องบ้านผึ้งอยู่ในสวนผลไม้ คือเราเลี้ยงเองหมด แล้วก็เราจับเอง แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นสินค้า แล้วก็อยากเพิ่มดีไซน์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ เอาขวดโซดามาใช้
ค่ะ
แล้วก็แต่งด้วยสกอตเทปอะไรเงี้ย เอามาแปะให้เป็นรูปตัวผึ้งครับ
อ๋อดีสื่อถึงตัวผึ้งนั่นเองค่ะ
แล้วก็ ใช่ครับจุกไม้ก็เป็นจุกไม้ละกำจากในสวนฮะ แล้วก็นำมาตัดแล้วเหลาลงไปอัดลงไป
ค่ะ
เพราะว่าไม้ละกำมันมีเส้นใย
ค่ะ
ที่สามารถระบายอากาศภายในขวดได้ น้ำผึ้งมันจะเป็นแก๊สใช่ไหมฮะเพราะปิดแน่นเกินมันจะปะทุได้
ค่ะ
เราก็เลยเลือกใช้แบบวิธีโบราณ
อืม ค่ะ
ที่พ่อสอนมาก็นำอันนี้มาใช้ครับ
อืม มันจะระบาย อันนี้คืออะไรอะคะน้องเบส มันเหมือนกับเอาไว้ห่อผลไม้หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ครับพอดีเรา
ค่ะ
เบสอะเห็นแม่ทำตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็
ค่ะ
อุ๊ย มันคืออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ถามแม่ แม่ก็เล่าให้ฟังว่า คือเมื่อก่อนน่ะ คือคุณตาคุณยายสอนให้แม่นำใบมะพร้าวเนี่ยมาสาน ก็เป็น
อืม
เป็นชะลอมนี่แหละครับ แต่ว่าชะลอมนี้คุณสมบัติมันก็คือสามารถป้องกันแล้วก็รักษาแมลงที่มาชอนไชของผลไม้ตรงนี้ได้
ค่ะ
คือจำปาดะหรือว่าขนุน แล้วก็นำเนี่ย
ค่ะ
นำมะพร้าวจากใบมะพร้าวจากในสวนเนี่ยครับมาสานเพื่อเป็นชะลอม
ค่ะ โอเค
แล้วก็มาสวมลงในผลจำปาดะ
ค่ะ ตั้งแต่มันอายุเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นเล็กๆแบบนั้นเลย
คือคือคุณสมบัติพิเศษมันก็คือมันสามารถขยายตัวตามของผลอันนี้ได้
โอ้ ดีมากเลย
แล้วเราก็จะได้ผลที่สวย แล้วก็แมลงไม่มาชอนไช
โอเค นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
สิ่ง ครับ ใช่ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน นอกจากเราจะได้ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ไว้กินแล้วเนี่ยครับ เราก็ยังได้นำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ โอเค ดีมากๆเลย มีชื่อว่า
โคระครับ
โคระนะคะ สระโอ
ใช่ครับ
คอควาย แล้วก็รอเรือสระอะนะคะ
ใช่ครับ
สิ่งนี้เรียกว่าโคระค่ะ โอเค โคระค่ะ ทั้งต้นมังคุด
มังคุด ใช่ครับ ก็คือทางเดินเนี้ยพยายามจะทำให้ ให้ ให้ผ่านต้นผลไม้ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเดินมาเราก็สามารถเอา อ่า ตะกร้าอะไรเก็บ
อืมเก็บกินได้เลย
มากินได้สด ๆจากต้นเลยครับ
ค่ะ
ต่อไปพอมันเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้ว จุดขายมันก็น่าจะเป็นพวกผลไม้ ผัก อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม แล้วเห็นว่าบริเวณที่ว่างๆตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ก็จะปลูกผักด้วย
ปลูกผัก ใช่ครับจะมีแปลงนาข้าว
ค่ะ
มีแปลงผักกูดผักใน้เกาะตรงเนี้ยมันจะเป็นเกาะอยู่
โอ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นผัก ผักที่อยู่กับน้ำอะครับ ก็จะปลูกให้ได้มากที่สุดอะครับ
อืม ค่ะ จะมีนาข้าวด้วย
จะมีนาข้าวเป็น เป็นแปลงเล็ก
อืม
ๆ ครับ ที่ปลูกไว้
ค่ะ
ไว้กินเอง แล้วก็ปลูกไว้เรียนรู้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วพันธุ์ข้าวที่กะว่าจะเอามาปลูกที่นี่นี่เป็นพันธุ์อะไรเอ่ย
ก็คงเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวปกติแบบธรรมดานี่แหละครับ
อืม มีไรซ์เบอร์รี่ด้วย น่าสนใจมากเลยค่ะฟาร์มนี้นะคะ
ครับ
<laughs> วันนี้ก็มีความสุขมากเลยค่ะ ได้มาที่บ้านไร่ไออรุณแห่งนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องเบสมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ
ก็พวกเราได้ทั้งไอเดียดีๆในการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมาผลิตเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ แล้วก็ได้ทั้งบรรยากาศนะคะ ที่สำคัญพี่รู้สึกว่าได้ออกซิเจนนะคะ ที่สดชื่นในไร่แห่งนี้นะคะ ก็ไว้พวกเราเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องเบส แล้วก็ติดตามบ้านไร่ไออรุณแห่งนี้ที่มันจะเติบโตสวยงามนะคะ
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะให้มาพักนะคะ ยังไงวันนี้รายการ Your Home Phuket นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ